บ้านนี้มีเราสองคนเจ้าเหมียวแสนซนเจ้ามังกรโตโตตัวใหญ่ บ้านน้อยชอบผจญภัย จะพบเจอสิ่งใดเราไม่เคยกลัว คิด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 บ้านนี้นักวิทย์ไม่ใช่ใครง่ายๆเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จะให้เข้าใจ ก็ต้องลองทำดู
ฮ่าฮ่าฮ่าเออเออ
เข้ามาสนุกกับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยกันนะครับ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
มาแล้วมาแล้วไม่ต้องกลัวนะเจ้าเหมียว
อยู่ดีๆ เจ้าเหมียวก็ถูกนกยักษ์ลักพาตัวไปที่ภูเขาแล้ว ทำไงดีละแกน
ตอนนี้คุณมังกรบินตามไปติดๆแล้วล่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดนี้มันต้องเป็นนกร็อกที่กัปตันซินแบดเจอแน่เลย
นั่นสิคุณมังกรจะช่วยคุณเหมียวได้ไหมนะคงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
เรามีปืนพลุอยู่นี่นา แต่แก่นต้องเล็งให้ดีนะ อาจพลาดไปโดนคุณเหมียวกับคุณมังกรได้
ยังไงก็ต้องรีบแล้วล่ะมีนกยักษ์ทั้งภูเขาไฟกำลังจะระเบิดคุณบ้านแก่นขอชุดควบคุมปืนพลุด้วย
ไม่เป็นไรนะคุณเหมียว
ฉันว่าถ้ายิงปืนพลุไปแต่ใกล้ๆตัวนกร็อกมันน่าจะตกใจและอาจปล่อยคุณเหมียวได้นะ
อืม ฉันก็ว่างั้นแหละ แต่คงต้องรีบแล้ว คุณมังกรจะบินไปรับคุณเหมียวไม่ให้ตกลงไปในภูเขาไฟทันหรือเปล่านะ
คงต้องเสี่ยงแล้วล่ะ
จะเป็นยังไงกันบ้างนะ
หวังว่าคงไม่เป็นไรนะ
สำเร็จสำเร็จจริงๆด้วย
สำเร็จสำเร็จจริงๆด้วย
คุณมังกรเยี่ยมไปเลย
ฮึ่มฮึ่มของมันแน่อยู่แล้ว
เข็ดจริงๆเลย ทั้งนกยักษ์ ทั้งภูเขาไฟ ทำไมภูเขาไฟต้องระเบิดนะ
อ่ะเดี๋ยวแก่นจะอธิบายให้ฟังเอง
เหมียวฟังตรงนี้นะ ไม่ต้องไปฟังใกล้ๆภูเขาไฟใช่ไหม
ฮ่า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 
<laughs>